ฮัลโหล
สวัสดีครับ
มีคนดูไหม
ยังไม่มีคนด
เฮ้ยยังไมู่มีคนดูเพราะเราไม่ได้บอกใครอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะมันจะขึ้นเตือนมันจะขึ้นเตือน
เหรอเหรอเหรอ
มันจะขึ้นว่าแบบว่าคุณแก้มวิชญานีได้ไลฟ์แล้วมันจะมีคน
ไม่เห็นมีใครขึ้นมาเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง รอแป๊บนึง
เกี๊ยวเสียบ
ได้แล้วแต่ค่ะ
เฮ้ย
ไม่กินไม่กิน
เฮ้ยเฮ้ยเราต้องไปทวิตบอกกันไหม
นี่ไงสิบเก้าวิวยี่สิบเจ็ด viewer แล้วนี่
เฮ้ยมีคนดูแล้วเหรอ เฮ้ยเนี่ย โดมทวิตซิบอกว่าไลฟ์อยู่อ้าวมีคนมาชมแล้วสวัสดีค่ะ
นี่ไงมีคนดูแล้ว
มีคนดูแล้วอ๋อมีคนดูเฮ้ยเฮ้ย
หกสิบสี่ viewer ทุกคน
พี่มาสวัสดีค่ะเจอแล้วเฮ้ยเรากำลังไลฟ์อยู่เรากำลังไลฟ์อยู่
เรากำลังไลฟ์อยู่ถ่ายทอดสด ถ่ายทอดสดอยู่
ถ่ายทอดสดอยู่มาเร็ว
ถ่ายทอดสดถ่ายทอดสด ส่งตรงจากอาคาร จี เอ็ม เอ็ม Grammy
สวัสดีครับ กลับมาซ้อมกันแล้วนะจ๊ะ
พี่มัมต้องอยู่ด้วยแล้วนะคะ
ทำไมคะ
พวกเราเริ่มทำงานแล้วนะ
เป็นการเริ่มต้น ใช่
มีเพลงอะไรอยากร้องให้ทุกคนฟังไหมคะ
ตอนนี้มีเพลง
เอ่อ
ครับ
ช่องวันค่ะ
ตั้มคะมาเร็ว
ช่องวัน
ตอนนี้พอดูวันนี้เสร็จแล้วดูช่องวันต่อเลยนะคะเ
ช่องวัน เอ
เฮ้ยตอนนี้ช่อง
ออ
อ
วันมีอะไรออนอ่ะ
มีอะไรออนอ่ะตอนนี้เปิดช่องวันไปไง
ตอนนี้เป็นแบบว่าเด็กๆกลับบ้านก็จะเป็นการ์ตูนป่ะไม่ใช่ห้าโมงครึ่งแล้ว
อุ้ยอย่ามัวค่ะ
รู้ไหมคะว่าเสียงช่องวันของคุณ
ผมไม่ได้มั่วตลอดนะพี่มั่ม
ทั้งวัน
ผมมีความถูกต้อง
ช่วยใส่สนใจแก้มนิดนึง
ทุกวัน
ตืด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 
ทุกคนช่วยสนใจแก้มด้วยค่ะแก้มกำลังโปรโมทช่องอยู่นะคะ
ช่องวันของคุณเป็นเสียงของพวกเราค่ะ
อ่า
หนึ่งสองสาม
ช่องวันของคุณ ทั้งวันทุกวัน
อ่า
ตะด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 ะ
แล้วทำไมต้องเห็นแต่หน้าพี่คนเดียวคะมีใครอยากเห็นไหมคะ
ไม่ครับจริงๆเขาเห็น
ก็หนูเอื้อมมือจนเมื่อยแล้วค่ะตอนนี้
ไม่ไม่ไม่อะไรจริงแล้วไง
แก้มแก้มขอทางนี้ค่ะแก้ม
อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับให้เห็น
แก้มขอทางนี้ค่ะ
การต่อสู้กันของปลาบึกและ ปลา
มาอะไรคะ
กระโฮ
ลองลองเลื่อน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 มา
ผสม
ดูเลื่อนไปดิ
เฮ้ยเอาดีๆ เอาดีๆ
ถ่ายอันนี้ให้คนดูดิ
หันอะไรอ่ะ
อืมให้พี่แก้มดู
ไม่ได้เขาเปิดไอ้นี่อยู่
ไม่เอาไม่เอา
ให้
ก็วันนี้ลองไลฟ์ครั้งแรกนะคะ ไว้ถ้ามีโอกาสเราจะไลฟ์ให้
เพิ่งลองเหรอเขาเลิกเล่นกันไปแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จริง
มานาน
ไม่
หนูสี่โพธิ์ดำไม่เคยไลฟ์เลยพี่
แล้วอ่ะ
ใช่
เชิญ
เดี๋ยวมาบ่อยๆครับ
หุย
เดี๋ยวมาบ่อยๆ
เหรอ
ถ้าคนต้องการ
พี่บ้าอ่ะ
เออ
พี่บ้าไลฟ์
ถ้าคิดถึงพวกเราเดี๋ยวพวกเราจะ
มันมีคนดูสองคนเลย
ไลฟ์ให้บ่อยๆนะคะ
กูไม่เล่น
บ๊ายบาย
บายไปก่อนนะหรือว่าอยากอยากจะฟังเพลงอะไรหรือเปล่า
พี่จะบอกสวัสดียัง คะ
ให้พี่แก้ม
ไปแก้ดูนี่ก่อน
อะไรอ่ะเอ้ยอุ้ย ไปไปไป
ถึงกี่โมง
ค่ะ
นายเขาจะชมเลยที่สาม
บาย